โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมา unbox ให้ดูนะครับ
แค่กล่องก็ถือว่าพรีเมียมมากแล้วนะครับสวยจริงสวยจริงทุกคนผมจะเอามาให้ดูนะ โหอย่างสวยทุกคนนี่นะฮะดูดิครับโหสวยจริงสวยจริงอันนี้ก็จะเป็นหัวเปลี่ยนนะครับหัวไดนะทุกคนแล้วก็จะมีคู่มือโอเคผมจะแกะดูข้างในนะนี่เลยนะครับอันนี้จะเป็นแบบ2เต้านะทุกคนจะเป็นแบบกลมนะครับแบบนี้นะแบบกลมนะครับผมจะแกะออกนะทุกคนผมจะแกะนี้ออกนะ นี่เลยนะครับ ดูดิครับด้านหลังนะอย่างสวยเลยครับผมหลายๆคนสงสัยนะไดแบบนี้ถ้าไม่มีด้านหลังแบบนี้ลมจะเข้ายังไงลมเข้าตรงนี้นะทุกคนลมมันจะเข้าตรงนี้นะครับแล้วก็ไหลขึ้นไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ออกอย่างนี้ ใส่หัวไดอันนี้จะเป็นแบบแม่เหล็กนะทุกคนจะติดแบบดีมากเลยนะครับนี่นะสามารถปรับหมุนแบบนี้ได้นะครับดีมากเลยนะทุกคนติดแน่นนะครับไม่ต้องกลัวจะหลุดนะคือมันติดแน่นมากเลยปรับหมุนได้นะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะลองเสียบสายให้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ ก็ผมก็เสียบปลั๊กเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันนะครับตัวนี้สามารถปรับลมได้2ระดับนะครับอันนี้จะเป็นลมกลางนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นลมแรงมากนะครับส่วนอันนี้นะครับมันจะมีลมเย็นลมอุ่นและลมร้อนนะครับผมจะให้ดูแรงลมนะครับว่าเขาแรงขนาดไหนนะทุกคน เดี๋ยวเปิดลมแรงสุดนะครับเดี๋ยวให้ดูนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูลมนะครับอันนี้สีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นสถานะบอกลมนะครับตัวนี้ก็จะบอกตรงนี้นะครับจะไม่มีหน้าปัดหรืออะไรบอกนะครับสีไฟก็จะอยู่ตรงนี้เลยทุกคนถ้าเป็นสีน้ำเงินก็คือลมเย็นนะครับผมจะกดนะถ้าเป็นสีเหลืองแบบนี้ก็จะเป็นลมอุ่นนะครับกดอีกทีถ้าเป็นสีแดงแบบนี้ก็จะเป็นลมร้อนนะทุกคนนี่นะครับลมร้อนนะครับลมเย็นจะเป็นสีฟ้านะครับลมอุ่นจะเป็นสีเหลืองนะครับและลมร้อนจะเป็นสีแดงนะครับแบบนี้เลยนะทุกคนเห็นไหมฮะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ
สำหรับคนที่สนใจไดร์เป่าผมนะครับผมก็อยากจะแนะนำเลยนะซื้อไดร์ทั้งทีผมอยากจะให้ซื้อไดร์ดีๆนะครับพิกัดอยู่ข้างล่างสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับราคาดีมากๆเลย